สวัสดีครับผมจิวออโต้ซิตี้ครับ วันนี้มีรถมีสุขกับออโต้ซิตี้นะครับ พาคุณมาเยี่ยมชมโชว์รูมอีกหนึ่งโชว์รูมที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ถูกต้องแล้วครับนี่ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับคือรถยนต์ Suzuki นะครับเรากำลังจะมาเยี่ยมโชว์รูม Suzuki Auto Premium นะครับโชว์รูมรถยนต์ Suzuki แห่งแรกของจังหวัดเลยครับ แต่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่การเยี่ยมโชว์รูมนะครับ มีหนึ่งธุรกิจที่จะมานำเสนอทุกท่านนะครับ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากธุรกิจเคลื่อนที่ที่ลงทุนแค่ สามหมื่นห้าพัน แต่ได้ธุรกิจหลักแสนครับ จะเป็นธุรกิจอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับและตอนนี้ผมอยู่ในรถ Suzuki Carry นะครับซึ่งเป็นโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับที่เขาปรับโฉมมาให้ดูโฉบเฉี่ยว ดูสวยงามร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพอเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าพวงมาลัยนะครับดูเบาสบายขึ้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่เกียร์เนี่ยนะครับคันเกียร์นะเขาก็ยกขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บข้าวของด้านล่างเนี่ยสะดวกสบายขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับรถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบห้า แรงม้า ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับให้แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเป็น เอ บี เอส นะครับหรือว่า Anti Brake Lock System นะครับแล้วก็มีระบบการลื่นไถลนะครับสามารถที่จะขับลุยน้ำลุยฝนได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือโฉมใหม่ที่ปรับขึ้นมาแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับที่มีให้สำหรับรถ Suzuki Carry คันนี้นะครับในส่วนของกระบะท้ายนะครับก็กว้างขวางมากขึ้นนะครับที่สำคัญบรรทุกได้ประมาณหนึ่งตันเลยนะครับเกือบๆจะหนึ่งตันเลยนะครับแล้วก็กระบะเนี่ยนะครับแข็งแกร่งทนทานกันสนิมครับเพราะว่าเป็นวัสดุผลิตจากแผ่นเหล็กนะครับเสริมกัลวาไนซ์นะครับที่มีคุณสมบัติในการป้องกันสนิมและการสึกกร่อนได้ดีทีเดียวนะครับนี่คือทั้งหมด Suzuki Carry ในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ประเด็นวันนี้ครับเราจะมาดู Carry คันหนึ่งที่ได้แปลงร่างเป็น Carry Food Truck นะครับที่จะเป็นธุรกิจขนาดย่อมที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นธุรกิจอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับและนี่คือรถยนต์ Carry นะครับ Suzuki Carry ที่แปลงร่างเป็น food truck เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่ามีโลโก้มีสติกเกอร์มีแบรนด์ของเจ้าของรถตัวจริงเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับกับงบประมาณที่ใช้ไปแค่ สาม หมื่นห้าพัน บาทในการดาวน์รถนะครับ วันนี้เราจะได้คุยกับเจ้าของรถสำหรับท่านที่กำลังมองหาทางเลือกในการทำธุรกิจของท่านนะครับแครี่ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่าน เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ สวัสดีครับ วันนี้รับเครื่องดื่มอะไรดีครับอ่าและตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาอยู่บนรถของ food truck นะครับ Suzuki Carry food truck คันนี้นะครับ เป็นธุรกิจร้านกาแฟนะครับที่เป็นแฟรนไชส์ของนุ๊กนั่นเองนะครับก็ขึ้นมาแล้วก็โอ้โห รู้สึกได้เลยว่ามันมันโล่งสบายไม่ร้อนอย่างที่คิดนะครับตอนแรกผมกังวลวันนี้แดดจ้าๆร้อนๆแบบนี้ มันจะร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจอดรถไว้ที่นี่นานเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าอ่าโล่งโปร่งสบายนะครับพอเปิดได้ทุกองศาเลยนะครับ แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ มีทั้งเคาน์เตอร์นะครับสำหรับชงกาแฟซิงค์ล้างจานนะครับปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ชั้นเก็บของห้องเก็บของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ทาง Suzuki Auto Premium จัดให้กับลูกค้านะครับโดยเฉพาะระบบไฟเนี่ยสามารถที่จะแปลงเป็นไฟบ้านได้ด้วยนะครับ มีปลั๊กมีสวิตช์นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์นี่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่า เหมือนธุรกิจร้านกาแฟทั่วๆไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นธุรกิจร้านกาแฟที่ท่านสามารถที่จะไปจอดที่ไหนก็ได้นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ขายที่ไหนก็ได้นะครับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับ Suzuki Carry คันนี้ครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องรับรองของ Suzuki Auto Premium นะครับโอ้โหบรรยากาศนี้เหมือนล็อบบี้โรงแรมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมไม่ได้นั่งคนเดียวนะครับผมนั่งอยู่กับเจ้าของธุรกิจครับขออนุญาตเรียกว่าพี่กุ้งแล้วกันนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้พี่กุ้งมา สานนโยบายของ Suzuki เลยนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของ
ค่ะ
Carry คันนี้
ค่ะ
มันก็คือ Carry Your Dreams เคียงข้างทุกเส้นทางฝันนะครับอันนี้ก็เหมือนอีกหนึ่งเส้นทางฝันของพี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟเหรอครับพี่กุ้ง
ค่ะก็เราก็มีความฝันนะว่าเออเราเป็นคนใจร้อนเราเป็นคนใจร้อนเราก็อยากเอ๊ะทำธุรกิจอะไรที่มันเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออมองว่ากาแฟก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถจะทำไปได้ตลอดเป็นเรามองตรงตั้งแต่ไอ
ครับ ครับผม
เรื่องกาแฟใช่ไหมคะกาแฟเนี่ยเราวัตวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบหนึ่งที่เราไม่ไม่ต้องเสียหาย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารประเภทอื่นอย่างไปทำอาหารเป็นจานเป็นจานอย่างเงี้ย
ครับ
เราถ้าเกิดว่าเราขายไม่หมดเราทิ้งแต่กาแฟไม่ใช่
ครับผม อ่า
กาแฟในเมื่อเราซื้อมามีวัตถุดิบมาแล้วว่าวันนี้เราขายไม่หมดเราสามารถขายต่อพรุ่งนี้ได้เราก็มองว่าเออตัวนี้มันน่าจะถูกทางของเราด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ ครับผมแล้วจริงๆแล้วพี่กุ้งเนี่ย เคยเริ่มต้นจากการเช่ารถ
ค่ะ
Suzuki Carry แหละ แต่เป็นรถเช่า เช่าในการที่จะไปขายกาแฟใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่าเช่าเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ค่าเช่าก็อยู่ประมาณเดือนละ หกพัน นะคะ
เดือนละหกพัน
เราก็ว่าถือว่าเยอะเหมือนกัน หกพันน่ะเยอะ
ครับผม
ถือว่าเยอะ เราว่าเป็น เป็นกลายเป็นต้นทุนเราแต่ปรากฏว่าเราส่งเดือนละ
ครับ
หกพัน หกพัน รถไม่ใช่ของเรา
อ่าฮะ
รถไม่ใช่ของเรา เราก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อรถใหม่
ครับ
เราไปส่งน่าจะไม่เกินกันมาก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
ถ้า หกพัน เจ็ดพัน เราก็ แต่มันก็ยังเป็นรถเรา เราก็มองเออ
ครับ
เราก็ขอมองดูที่ Suzuki อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหแล้วในที่สุดก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบเต็มตัวสักที ไม่ต้องไปเช่าใคร
ค่ะ ค่ะ ใช่
เห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ กับที่ Suzuki Auto Premium จัดให้
โอ้ ตั้งแต่น้องเขาส่งรูปมาให้ ตั้งแต่ขนส่ง
ครับ
ขนส่งไป ขนส่งกลับ เราแบบ เออ ภูมิใจนะ นี่รถของเรานะ
ครับ
เดิน เริ่มเดินทาง เริ่มนับหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ครับผม
เออ ภูมิใจแล้ว เราบอก บอกตรงๆนะว่า ตอนตั้งแต่น้องเขาส่งไปที่สุรินทร์นะคะที่ว่าไปทำ
ครับผม
เริ่มทำรถเราอย่างเงี้ย เราก็ อุ๊ย ดีใจจังเลยนะ รถเราจะเริ่ม
อืม
เริ่ม เราจะเริ่มต้นเป็นกิจ เป็นกิจการของเราเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีรถของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมที่สำคัญ ครับที่สำคัญเป็นกิจการที่เริ่มต้นด้วยทุนเท่าไหร่ ดาวน์รถเท่าไหร่ ดาวน์คันนี้
ดาวน์อยู่ประมาณแสนหนึ่ง
ดาวน์แสนหนึ่งนะครับ
ดาวน์แสนหนึ่งค่ะ ก็พอได้ถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดดาวน์แสนหนึ่ง เรา เรามองลักษณะว่าเราดาวน์สูงเราส่งน้อย เราอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องการให้ค่างวดน้อยๆแล้วในที่สุด่ก็ได้ผ่อนรถคันนี้
ค่ะ ใช
แล้วจะเป็นรถของตัวเอง โดยที่ราคาผ่อนนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเท่านั้นเอง
ก็อยู่ประมาณแค่ เจ็ดพัน ก็เท่าไปเทียบกับรถคันเก่าใช่ที่เราเช่าใช่ไหมคะ
โอ้
เช่ามันต่างกันแค่พันเดียวเองอะไรเงี้ย
ใช่
เออแล้วก็มองอย่างนี้
ครับ โอ้โห ก็ผ่อนไปก็รถคันนี้ก็จะเป็นของเราเป็นธุรกิจของเราโดยตรงเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
สามารถที่จะขับรถไปที่ไหนก็ได้เลือกทำเลเองที่ตั้งเอง
ค่ะ ค่ะ
บางพื้นที่ก็แทบจะไม่มีค่าเช่าที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฝันที่สำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Carry Carry your dreams นะครับ ลืมคอนเซ็ปต์ Carry your dreams นะครับสำหรับ Suzuki พี่กุ้งมีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เริ่มสาขาแรกแต่ก็ยังคิดว่าเราคงขยับขยายไปเรื่อยๆก็มองเราก็จะมองทำเลนะคะว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะ ทำเลตรงไหนที่ว่ามันเหมาะสมกับไอ้กาแฟสดอย่างนี้ที่สามารถไปบริการลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองหลายๆที่
ครับผม ครับ
แต่ก็ค่อยๆขยับทีละนิดค่ะ
อ่าที่
แต่ยังไงยังไงก็จะไม่ลืม Suzuki ค่ะ <laughs>
ครับผม ขอบคุณมากที่ตั้ง ที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่ไหนครับ เผื่อแฟนๆ Suzuki ที่ดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
จะไปอุดหนุนพี่กุ้ง ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เราจะขายประมาณเริ่ม
ที่ดินจังหวัดเลย
เราเริ่มก็ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็วันเสาร์ก็เราจะเอาขยับมาอยู่ตรงหน้าสำนักงานที่ดินเหมือนกัน แต่วันอาทิตย์เราขอหยุดวันหนึ่งให้น้องๆเขาได้พักผ่อนมั่ง
อ๋อ ครับผมเมนูก็ตามป้ายเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
มีทั้งกาแฟทั้งชานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็นเลย
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจ พี่กุ้งอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังลังเลและตัดสินใจ อยากจะเป็นเจ้าของ Carry Food Truck
ค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับ
ก็ อ่า จากที่เรายัง เราเป็นความฝันของเรานะคะ ที่จะมีร้านกาแฟสด แต่จริง ๆ อาจจะ เราจะคิดอาจจะเป็นร้าน แต่ทีนี้ไอ้ต้นทุนเรายังไม่มีมากพอที่จะไปเปิดเป็นร้าน เราก็สามารถมาใช้รถของ Suzuki เป็น
ครับ
Food Truck ได้ อะไรอย่างงี้ ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเริ่มธุรกิจของพวกกาแฟ หรือว่าเป็น Food Truck อย่างงี้ ก็สามารถมาติดต่อของ Suzuki ได้นะคะที่สามารถที่ว่าลักษณะคือ
ครับผม
ปรับแต่งรถให้ได้ตามใจชอบของผู้ที่ต้องการสร้างฝันของตัวเองนะคะ
อ่า ครับ เรียกได้ว่าตามฝันเลยนะครับ
ค่ะใช
อยากได้สติกเกอร์แบบไหน
่
จัดมุมอำนวยความสะดวกยังไงบ้างนะครับรอนานไหมครับรถคันนี้รอนานไหม
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ไม่นาน ไม่นานค่ะก็พอดี
ครับ
ๆ ก็เราก็บอกว่า ไอ้ ขอประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับผม
เขาก็จัดให้ได้ภายใน หนึ่ง เดือนเหมือนกับตามที่เราต้องการก็
ครับผม
อยู่ อยู่ระหว่างเราก็ปรับตัว เราก็เตรียมเอกสาร ทางน้องเขาก็ทำ อย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็โอเคได้อะไร
อ๋อ ครับผมทุกอย่างก็ครบถ้วนเลยตามที่ต้องการทุกอย่างเลย
ค่ะใช่ ค่ะ
ถือว่าฝันที่เป็นจริง เมื่อก่อนฝันที่เป็นจริงก็จะมอบรถเข็น
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่
<laughs> แต่ตอนนี้ฝันที่เป็นจริง
ค่ะ
มอบรถแครี่นะครับ Suzuki Carry นะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณมาก
ครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังชมอยู่นะครับ อยากจะสร้างฝันของตัวเองนะครับ จริงๆแล้ว Suzuki Carry เนี่ยดาวเริ่มต้นใช้เงินทุนแค่ สามหมื่น กว่าบาท
ค่ะ
ก็สามารถที่จะผ่อนธุรกิจแบบนี้ได้ด้วยนะครับ หลักพันนะครับใช้เงินหลักหมื่นในการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่อนหลักพัน แล้วธุรกิจนี้ก็จะเป็นของท่าน
ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่กุ้งมากสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกันที่ร้านนะครับ
ค่ะได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมมีรถมีสุขกับ Auto City นะครับที่เราได้มาเยี่ยมชมนะครับโชว์รูม Suzuki Auto Premium นะครับตัวแทนจำหน่ายรถยนต์แห่งแรกของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าได้มาเติมฝันนะครับกับลูกค้านะครับพี่กุ้งนะครับที่ได้เป็นเจ้าของ Suzuki Carry Food Truck เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วครับ ถ้ายังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจครับ เดินเข้ามาที่โชว์รูม Suzuki Auto Premium อยู่ที่ข้างสำนักงานสสจจังหวัดเลยนะครับ ทางเข้าโรงเรียนเลยอนุกูลนี่เองนะครับ ท่านก็จะมีที่ปรึกษาการขายคอยต้อนรับนะครับ อยากจะซื้อรถนะครับ Suzuki Carry อยากจะปรึกษาเรื่องเงื่อนไขการซื้อขายนะครับ ทั้ง Swift ทั้ง Ciaz มีทุกรุ่นของ Suzuki จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับ พบกับเซลล์ที่ที่อยู่ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมขึ้นชื่อแล้วก็เบอร์โทรเซลล์ไว้ให้นะครับ รวมถึงผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ คุณมาสุภาคอยต้อนรับทุกท่านอยู่ที่นี่ที่ Suzuki Auto Premium นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามกิจกรรมมีรถมีสุขกับ Auto City ของเราได้นะครับ ในทุกคลิปนะครับ หรืออยากจะทราบเงื่อนไขราคารถทั้งรถยนต์ Mazda Ford Suzuki นะครับ อยากซื้อรถด้วยเงื่อนไขแบบไหนท่านกังวลใจเรื่องอะไรอยู่ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาคุณได้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หก ห้า จิว Auto City ครับ